เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้เป็นบ้านพร้อมที่ดินขนาด 105 ตารางวาเลยครับแปลงนี้ลดราคาพิเศษด้วยครับตอนนี้ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำครับ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงนะครับ แล้วก็แถมตู้คอนเทนเนอร์ด้านหน้าบ้าน 2 ตู้ครับพร้อมกับกิจการร้านกาแฟครับแถมเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างในบ้านนะครับรีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยครับมีมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆด้วยนะครับถ้าสนใจก็สามารถไปดูสถานที่จริงกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หลังนี้ครับแถมให้ทุกอย่างครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยไม่เสียค่านายหน้าใดๆทั้งสิ้นครับไม่เสียนะครับ มีบริการดูแลสินเชื่อให้นะครับราคาตอนนี้ลดเหลือ 2,950,000 บาทเท่านั้นครับเจ้าของพร้อมจ่ายค่าโอนให้ด้วยครับราคาก็ต่อรองกันได้ แถมตู้คอนเทนเนอร์ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เป็นร้านกาแฟนะครับสามารถนำไปปรับปรุงเป็นร้านเสริมสวยร้านทำผมทำกิจการอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยนะครับ ก็เปิดร้านเปิดกิจการกันได้ครับ พิกัดตัวบ้านนะครับอยู่หมู่บ้านเขลางทองนะครับ ตรงแถวถนนสายน้ำโทงเมืองปานนะครับ ก็จังหวัดลำปางนะครับตรงข้ามหมู่บ้านแสงตะวันเยื้องปั๊มน้ำมันปตท800 เมตรนะครับ สนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้ครับตัวบ้านก็สวยสภาพดีพร้อมอยู่ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วย นะครับมีหลายอย่างครับมีทีวีตู้เย็นแอร์เครื่องซักผ้าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนมีเพื่อนบ้านครับติดถนนลาดยางเลยท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ